สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน มื้อนี้สิพาออกไปตามล่าบักสมหม้อ บักสมหม้อ <laughs> ถ้ามึง ไปมอเตอร์ไซค์กัน ถ้ามึงว่ามันสิมีบ่บักสมหม้อ นี่ของเพิ่นเนี่ย บักกอกนี่ มันหล่นหมดละมั้งนี่
แล้วทางไหน
บักกอกต้นของบาเด้นะ ไปออกเดินทางได้ เลยค่ะ ไปเอว BMW เดี๋ยวที่ไหนบ้า
ทางมันก็วะ
ไปทางไหนวะจัน
ทางไหนมันไปเลยเบิด ทางนี้
โอ้ บรรยากาศโรงแรม โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย เขางามอีหลีเนาะ ไป
หอมบ่อยู่
เขางาม เขาตั้งนี้บ่ทันได้เกี่ยว ถารถเกี่ยวอยู่ ถารถเกี่ยว มื้อน่ะมาเกี่ยวกับอีหนุ่มก็บ่ลงให้แน่เนาะ อยู่ไกลๆ กันเอง ออกเดินทางได้ โอ้ย อีบ้า ซุปเปอร์ ภารกิจตามหาบักสมหม้อ พี่น้องเคยมาเก็บตั้งแต่ปีที่แล้ว จำต้นมันบ่ได้ว่ามันอยู่ไส บักสมหม้อเขาหรอกว่า บางหันนั่น อาลาวพามาเก็บเนาะค่ะเนาะ เนี่ย อาลาวพามาเก็บอัน โอ้ ให้เอื้อยขับรถไปก่อน ทางมันขี้หลายเนาะ เอาจะว่า โอ้โห เขาแซ่น้ำ นั่นบ่ ต้นนั่นบ่ ว่ามันสิเป็นโพนๆ มีกันแท่นา นำเนาะ อันจำบ่ผิดเนาะ ต้นใดเนาะ เนาะ บัดนี้ บ่แน่ใจค่ะพี่น้องว่าต้นพูนบ่ เบิ่งก่อน อาจจะแม่นต้นพูนมันแม่นบ่เนาะนี่เนาะ สิได้ เก็บบ่ บักส้มมอบักส้มมอ
อันนั้นก็เป็นหน้า
เอาหน่วยสู่ใต้น้ำทาง <laughs> คาดว่าสิเป็นต้นพูนแต่มันสิแม่นบ่ก็จำบ่ได้ เคยมาเก็บโดนแล้วเนาะ ตอนเพิ่นมาน่ะมันบ่มีข้าวเตาเฟืองมันล้มหมดล่ะเขาเกี่ยวข้าวออกโดนแล้วเนาะ ค่ะพี่น้อง
โอ้ยมันหล่นแซวอยู่
มาฮอดต้นมันแล้วค่ะมาฮอดต้นมันแล้ว
หล่นเต็มเลยอย่าเลย
หล่นใส่น้ำบ่
หล่นเต็มอยู่
พานั่นพาปลาเขาพากันแท้เข้ามา
โอ้มันสิคืนได้ยังไงมันอยู่คือไงอยู่
มึงลองมึงสิเก็บได้บ่ มันบ่มีหน่วยหล่นบ่ ค่ะพี่น้องมึงหน่วยหล่นมันให้ล่ะ น่าเห็นอยู่ข้างหลังหันนี่
อือฮึ
นี่เอาเก็บใส่เก็บใส่ ของแซ่บ ต้นมันพุ่น หาเก็บกันเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวทำเบิ่งว่าเฮาสิได้จักหน่วย
แห้ง
ผลของการสำรวจ เก็บบักส้มมอ เทิงต้นมันยังมีหน่วยมีหยังอยู่ แต่ว่ามันหล่นใส่ห้องกันหน้าเหมือน
โอ้ยอันนั้นมีหลายอ่ะ
คนเก็บในห้องกันหน้า เก็บโหลด เก็บโหลดเก็บเอาไปกินซูอยู่หั่น นี่เดี๋ยวจังค่อยเขาเกี่ยวข้าวออกน้ำบกจังค่อยสิมาเลาะเมืองใหม่
คุณจะท้องหน้าเขามากเหรอ
เอาบ่ เฮ้ยตาแถมมึงวันนี้ เอา เจ้าของนาเขามาล่ะค่ะพี่น้อง เตรียมแลนเด้อบัดนี้ <laughs> ลูกหลานผู้ใด
จับบ่ล่ะ
เจ้าของนาเขามาล่ะ มาลากผสมหม้อเขาพี่น้อง มามามาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา ลงหน้าลงห้องกันหน้าเขา อันนี้เป็นหน่วยงามๆตัวนี้ก็มันหล่นเลยนี่ เบิ่ง เอาไปล้างน้ำดีๆ
แม่หน้าเราบอก
มามามาเด้อ ลงกันนอนหน้าเขาจะถึงหายขึ้นมาอุ้ยหนอ
อู้บางทีร้ายจังเลย
อุ้ย
เราสิไปมันก็เห็นเรื่อยๆอย่าง
อะไรล่ะ บ่แม่นนาเขาขี่รถผ่านขึ้นมาซะ เดี๋ยวเขาสิให้ มดแดงก็หลายเว้ย ต้นนี้บ่แม่นต้นมะขามป้อมบ่นี่ คือต้นมะขามป้อม บ่ต้นของเขาอีบะ เบิ่งค่ะพี่น้องเนี่ยได้หลายอยู่เด้อเพิ่นไปงมมาในน้ำ <laughs> มีแต่หน่วยมันใหญ่ๆบักส้มมอต้นนี้แซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่ อันนี้ในน้ำในนี้มันก็ยังอันนั้นสดอยู่เนาะ คันได้หน่วยสดๆมาจากต้นนี่อู้ย พออีแม่ ไปเมื่อไปหาเฮ็ดสวนมันสวยล่ะ แต่คือว่าเฮ็ดกับข้าวให้คนกินนี่ ไปเมื่อเบิ่งทุ่งนา เอากระสอบเสื่องเขาก่อนเดี๋ยวเขาสิว่ามันใหญ่ เขาสิว่า คนบ้านใดน้อมาลักบักส้มมอเขาเขาสิว่า ทุ่งนาบรรยากาศ
นี่ว่าเกี่ยวเขาไหนบอก ถ้าผมเติมเกิด
บักหลายหนึ่งเนาะ ทุ่งนาบรรยากาศดี ไปเมือกันเด้อพี่น้องเอ้ย